อะไรวะ การกระทำใดๆก็ตามมันก็บอกคุณค่า มันก็บอกเหตุแล้วก็บอกผลของมันในตัวเองอยู่แล้ว คือพวกเฮามาวัดนี่แหละถ้ามาทำดีมันก็บอกว่ามาทำดีอยู่แล้วคือการให้ทานทั้งหลายนี่เฮ็ดให้เกิด ถึงความสงบเย็นที่ให้ความหมายคำว่าบุญแปลว่าสงบเย็น แล้วก็เป็นประโยชน์ ต่อผู้รับ อย่างหนึ่ง สงบเย็นผู้ใดเป็นผู้ใดเจ้าของเองได้เองเฮาตัวเฮาเองเด้ <coughs> พากันเข้าใจความหมายตัวนี้ให้ดีมันจังสิบ่หลงมันสิบ่ละเลิงไปทั่วที่ อย่าไปเข้าใจว่าพระจะเอาบุญให้ได้ อย่าไปเข้าใจว่าพระจะเอาความสงบเย็นให้ได้ พระจะเอาศีลให้ได้พระสิทำความบริสุทธิ์ให้บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งได้พระสิเสก สิ่งต่างๆอันเป็นกิเลสตัณหาให้พวกเฮาได้ให้ความสำเร็จแก่เฮาได้ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นกับตนเบิด คือการทานเฮาเป็นผู้ให้ เฮาก็ต้อง ทำความเข้าใจในตัวเองว่าเกิดความสงบเย็นดีแล้วเฉพาะตนแล้วเนี่ย บ่แม่นว่าพระเอาให้เด้ นี่แหละคนสงสัยหลายอย่างรอคอยให้ตั้งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระจังซี่ก็ว่าศักดิ์สิทธิ์ สิดลบันดาลสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เฮา แม้แต่ทั้งความแคล้วคลาดและปลอดภัยทั้งหลายจังซี่ ก็บ่แม่นว่าพระที่เฮ็ดให้แคล้วคลาดและปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆจากอุบัติเหตุต่างๆ หรือได้โชคลาภหยังก็แล้วแต่ บ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้รับแม้นเฮาสิให้สัตว์เดรัจฉาน ให้พระอรหันต์ก็ตาม ความสงบเย็นเกิดขึ้นจากเฮาเองบ่ได้เกิดขึ้นจากผู้รับจึงบอกเน้นย้ำแต่ละคนแต่ละคนว่าบุญคือความสงบเย็น อันเกิดจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ ถ้าเฮาเข้าใจความหมายนี้แล้ว จงทำให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นประโยชน์แรกก็คือผู้รับที่แรกคือ ที่เป็นพระก็ตามเป็นคนธรรมดาก็ตามเป็นสัตว์ก็ตามนี่เขาก็ย่อมได้ประโยชน์เขาก็ย่อมระลึกนึกถึงอยู่แล้วล่ะว่าผู้ใดเฮ็ดแบบใดกับเฮา บ่ว่าตั้งแต่สิให้ทานกับเฮาหรือให้ความบ่ดีกับเฮาเขา ก็มีความจำอยู่ดอกนี่ก็เลยตอนนี้เฮาทำประโยชน์ที่กว้างขวางไปอีกคือการอุทิศบุญให้กับบุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว บุพชนทั้งหลายปู่ย่าตายายพ่อแม่เฮาญาติ และเจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลายอีกเทพยักษ์นาคครุฑคนธรรพ์กุมภัณฑ์เทวดาอินทร์พรหมแม่นเบิดกับสัตว์เบิด สิ่งเหล่านี้ที่เฮา เอิ้นว่าอุทิศไปในโลกทิพย์มันก็กินของทิพย์ทิพย์ก็คือทิพย์ใจเฮาเองนั่นแหละที่ใจเฮาเย็นแล้ว ดีแล้วแล้วก็นึกถึงทานที่เฮาให้แล้วอุทิศออกไป หากับ บุพชนของเฮาเองหนึ่ง แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ เพื่อนทั้งหลายเกิดแก่เจ็บตายคือสัตว์โลกทั่วไปทั้งเบิดเลยบ่ว่าเทวดาอินทร์พรหมเอิ้นสัตว์คือเก่า ลักษณะนี้ ที่นี่คำว่าเป็นหยังพระคือบ่ดลบันดาลบ่เกี่ยวกับโรคกับภัยไข้เจ็บต่างๆก็บ่เฮ็ดให้เศร้ามันขึ้นอยู่กับศีลของเจ้าของเอง คนอายุสั้นพันตายคนป่วยหรือมีอุบัติเหตุหยังก็แล้วแต่ ก็ขึ้นอยู่กับกรรมเก่าของเจ้าของขันธ์ห้าคือกรรมเก่าเป็นภาชนะรองรับ <coughs> กรรมเก่าที่เฮาเคยเฮ็ดไว้ มีความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนานาสารพัด ที่นี่เฮาสิมาแก้ไขโดย ปลายเหตุเฮาแก้ต้นเหตุมันบ่ได้ดอก ต้นเหตุมันเฮ็ดมาแล้วมันผ่านมาแล้ว <coughs> ก็คือว่าการอุทิศบุญ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรให้แก่สัตว์ที่เฮากิน ให้แก่รุกขเทวดาภูมิเทวดาเปรตยักษ์นาคคนธรรพ์กุมภัณฑ์ทั้งหลายก็ตามซึ่งเหล่านั้นเขาก็จื้อเฮาคือกันนี่คือเฮาจื้อกันอยู่เดี๋ยวนี้บ่ต่างกัน ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีกับเฮาเฮาก็จื้อได้เฮาหลีกเลี่ยงผู้ใดเฮ็ดดีกับเฮาเฮาก็จำไว้นั่นเป็นจังซี่ ที่นี่เทวดาทั้งหลายที่เขาได้บุญจากเฮาแล้วหรือเจ้ากรรมนายเวรที่เขาได้บุญจากเฮาแล้วจะเกิดการอโหสิกรรมให้กันนั่น โรคภัยไข้เจ็บจังคอยทยอยหายออก สิ่งที่ให้กันอยู่แล้วคือ ความเจ็บป่วยในขณะนี้ที่เฮาเป็น เฮาให้อยู่เรื่อยเรื่อยเรื่อยเขาก็ค่อยๆทยอยออกทยอยออก นั่นแหละคำว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลาย ก็บ่แม่นว่าพระสิไปเสกดลบันดาลออกให้ได้ดอกโตเฮาเองเฮ็ดเองขึ้นชื่อว่ากรรมคือการกระทำของเจ้าของเองบ่มีผู้ใดแก้กันได้เจ้าของต้องแก้เอาเอง นี่แหละจังว่าอุทิศบุญไป เจ้ากรรมนายเวรเมื่ออภัยให้แล้ว โรคภัยไข้เจ็บต่างๆจากหนักก็สิเป็นเบาจากเบาก็สิเป็นหายหรืออุบัติเหตุต่างๆที่เจ้ากรรมนายเวรที่อาจจะให้ผลสูงยังเอาชีวิตจังซี่ก็อาจจะเป็นบาดเจ็บ หรือจาก ให้ผลหน่อยมีความเสียหายเล็กน้อยจังซี่ก็อาจจะเป็นการหายไปเลยอันเกิดจากว่าหนึ่งเฮาอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรสองเฮาอุทิศบุญให้กับลุกขเทวดาภูมิเทวดาอากาศเทวดาก็ตาม สิ่งเหล่านั้นก็เข้ามารักษาเฮาเองโดยโตเฮาเองได้เป็นผู้ให้ก่อนบ่แม่นอยู่ซื่อๆบ่เฮ็ดหยัง บ่มีน้ำใจในการช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นแล้วสิเวลาเจ้าของตกทุกข์ได้ยากเอิ้นเอาเอิ้นเอามันเป็นไปบ่ได้ คือเฮาเห็นกันนี่แหละ เฮ็ดแต่แนวบ่ดีเฮ็ดแต่แนวบ่ดีจังซั่นจังซี่รังแกแต่คน ลักของเขานั่นนี่เขาจังซี่เมื่อเอิ้นให้เฮาไปซอยเฮาคิดว่าเฮาสิเต็มใจไปซอยอยู่บ่เนี่ยเทียบแต่คนก็ดี เฮาก็บ่อยากไปเด้มันมีกำลังแข็งแรงมาแล้วมันก็ไปหารังแกผู้อื่นคือเก่านี่ เฮาก็มีผลจาก เฮาก็สิมีผล เอิ้นว่าโมทนาบาปนำเขาได้ลักษณะนั้น นั่นแหละทุกอย่างมีผลเบิดขึ้นอยู่กับตัวเฮาเอง บุญหรือบาปกับตัวเฮาเองเฮ็ดเอง มันบอกคุณมันบอกเหตุมันบอกผลของมันเองอย่างนั้นแล้ว ในตัวนั่นแหละถ้าเฮาศึกษาคำสอนพระเจ้าโดยแท้จริงโดยตรงแล้ว ให้เอาตัวเองนั่นแหละ เข้าไปยืนยันศึกษาการ ถามเพื่อให้หาย ความสงสัยที่ในสิ่งที่ตัวเองสงสัยแม้จะได้คำตอบจริงก็ตาม แต่ว่าความสงสัยบ่ได้หายไปถ้าบุคคลผู้นั้นบ่ประสบการณ์ด้วยตัวเองบุคคลผู้นั้นต้องประสบการณ์ด้วยตัวเองจึงจะหายสงสัยได้ นี่แหละถึงจะว่าความสงสัยผู้อื่นไม่อาจทำให้ตัวเองสิ้นความสงสัยไปได้เมื่อ ความสงสัยจะสิ้นไปได้เพราะเกิดจากประสบการณ์ตัวเองเนี่ยจึงเป็นความรู้จริงของเจ้าของเอง แต่เฮาได้ยินได้ฟังลักษณะ การได้ยินได้ฟังเป็นเหตุแห่งการคิด คิดอย่างคิดหาเหตุหนึ่งคิดหาผลสอง บัดนี้มันก็สิเริ่มรู้ในระหว่างสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิ เรื่องใด ว่า
อาจารย์ครับขอขัดจังหวะนิดนึง กรรมที่บ่ได้ก่อเนี่ย ผู้บ่ได้ก่อกรรมแต่ว่ารับกรรม มันเกิดจากหยังครับเช่น
อันนี้
ขับรถไปตำรวจตรวจตำรวจยัดยาบ้าจริงๆ ขี่จักรยานไปหมาไล่กัดจริงๆมันเป็นยังไงครับ
อันนี้นี่แหละที่ว่า
ครับซอยนะครับ
เฮาบ่เข้าใจต้นเหตุผลกรรมสิ่งใดที่เฮาบ่ได้เคยกระทำไว้เป็นปันว่าบ่มี แต่ว่าเฮาจื่อบ่ได้ว่าเฮาเฮ็ดไว้แต่ชาติใดภพใดร้อยชาติพันชาติแสนชาติจึงให้ผลก็มีนี่แหละเพิ่นจึงว่าอจินไตยของคำว่ากรรมเป็นของที่ลึกล้ำเป็นของที่ลึกล้ำมากเป็นสิ่งที่เข้าใจมากเข้าใจยากนะเพิ่นจึงว่าเป็นอจินไตยอย่างหนึ่งแต่ว่าก็นำหาเหตุผลเพื่อแค่เปรียบเทียบมาได้ว่า คำว่าบ่มีเหตุ ก็บ่มีผลถ้ามีเหตุจึงมีผลทุกสิ่งทุกอย่างรวมแล้วเกิดขึ้นจากที่เฮาก็เคยกระทำไว้ อย่างเช่นแม้กระทั่งว่า เฮาทำดีมาตลอดแต่ว่าลูกเป็นคนเลวมาตลอดก็มีเห็นบ่ นี่เฮาบ่ได้ก่อเด้แต่ว่าเฮาเข้าใจศาสตร์นี้เฮาบ่เข้าใจศาสตร์ที่แล้ว เจ้ากรรมนายเวรมาเกิดเป็นลูกเฮาเพื่อนี่เห็นบ่ล่ะมันสิล้างกัน อาฆาตบาดหมางซึ่งกันและกันมาเกิดเป็นลูกมีแต่แนวล้างผลาญอย่างเดียว ด้วยความรักลูก เบ้าผิดกับมันอยู่แล้วมีแต่แก้ให้แก้ให้นี่ก็บ่ต่างกันที่ย่างไปอยู่ซื่อหมาก็แล่นกัดเลยก็ยังมีนั่นบ่ บางที่คำว่าโมทนาบาปอย่างตัวอย่างคือพระพุทธเจ้าเฮาเสวยชาติเป็นโพธิสัตว์ในผ่านครั้งหนึ่งแค่ไปเห็นเขาตกเบ็ดได้ปลานั่นบอกเคยได้ยินเลยว่า ได้หยังสู้ได้หยังสู้ปลาปลาปลาก็ยิ้มดีใจนำเขาน่ะนั่น นี่แหละด้วยเหตุนั้นตถาคตจึงมีผลมีโรคปวดหัวเป็นประจำในปัจจุบันเบิ่งดูนับขึ้นหลังไปแล้วมันเป็นแสนชาติมันเด้ กรรมอันน้อยๆนั่นน่ะมันได้ช่องมันจึงมาให้ผลอันนี้ก็คือกันนั่นแหละจังว่าหายสงสัยตรงนี้ก็ซะเฮาเปรียบเทียบลูกเฮามันเป็นคนบ่ดีแต่ว่าเฮาเป็นคนดีเนาะสร้างแต่บุญกุศลแต่ว่าลูกเป็นผู้ผลาญอยู่เรื่อยทำลายชื่อเสียงเฮาอยู่เรื่อย ก็ไม่แน่ นะบัดนี้ว่าคือเฮาอาจจะเคยไปฆ่าเขาไว้เขาก็เกิดอาฆาตกูสิจองล้างจองเข็มผลาญมึงตลอดกาลแม่นบ่ มาเกิดเป็นลูกก็มีเด้ติดตามจังซี่ก็มีนี่แหละ คือเทวทัตบ่ มันเครียดให้พุทธเจ้าเฮาสมัยเสวยชาติโพธิสัตว์คือเขานั่นแหละไปค้าขายนำกัน เข้าไปในเมืองเมืองนั้น บ้านนั้นเศรษฐีตกยากหลานจะได้ของประดับ มีสมบัติอยู่ชิ้นสุดท้ายคือถาดทองเอาถาดทองมาเบิ่งแล้วเทวทัตนี่เข้าไปก่อนเทวทัตเข้าไปก่อนปัดเบิ่งขีดเบิ่งรู้แล้วว่าเป็นทองของแท้ แต่ว่าให้แค่ว่า100กหาปณะยายสิขายบ่อันนี้เป็นของผสมแล้วมันของแท้ดอกอ่ะ นึกว่ากูไปสุดบ้านก่อนกูสิวนมาเอาให้ขึ้นราคาอีกจัก500กูก็ต้องได้กำไรเยอะนะ เพราะว่าโพธิสัตว์เฮามาที่หลังมาฮอดโอ้ยายของมีค่าขนาดนี้เป็นของประจำตระกูลนี่มาตรวจเบิ่งคือกัน เป็นทองแท้ได้นี่ซั่น คือบ่เก็บไว้ให้เป็นสมบัติของตระกูล โอ้ยบ่ได้หรอกเก็บไว้ก็บ่มีความหมายและประโยชน์อิหยังลูกหลานมันจะได้สิ่งนี้สิ่งนี้ ผมสิให้1,000สิเอาบ่ ก็เอาเอาพ่อค้าผู้นั้นคือว่า มันเป็นของปลอมเป็นของผสม ให้ราคาแค่100กหาปณะเท่านั้น ในสุดท้ายเอา ท่านนี่เป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ขายให้ผู้นี้นะแล้วเราก็ออกไปทางทิศเหนือบัดนี้โพธิสัตว์ผู้นี้ผู้นั้นกลับไปสุดบ้านกลับขึ้นมา ก็มาถามขายบ่ล่ะยายสิขึ้นให้500ละอันนั้นโอ้ยมีพ่อค้าผู้นึงมาทางหลังเจ้านั่นแหละคิดได้ปุ๊บทันทีว่าหมู่กันนั่นเอง เป็นเสี่ยวกันได้ตะกี้เห็นว่าเป็นเสี่ยวกันเพราะแต่นี่เจ็บใจยังไงแค้นยังไงแค้นที่กูสิได้กำไรหลาย แต่ว่าบักฮานี่มาตัดกูนะเพิ่นหนีออกไปทางเหนือออกไปบ้านใหม่ผู้นี้ออกไปฮอดสุดบ้านแล้วกำที่ดินมากำนึง กูสิเป็นครูอาฆาตจองเวรก่อกรรมกับมึงไปตลอดเท่าตาเท่าเม็ดดินกำว่านขึ้นนะเม็ดดินจังสิเท่าใดแล้ว กำว่านไปอันนั้นแหละจะเป็นเหตุ แห่งกรรมอันหนึ่งซึ่งมีผลต่อกันมาเลยๆเพราะว่าบ่ยอมอโหสิกรรมเทวทัตนี่บ่ยอมอโหสิกรรมจนถึงชาติสุดท้ายเอาไปเอามาการกระทำของตัวเองได้ส่งตัวเองลงไปสู่มหาเวจีนั่นไปยังสั่น แม้งกินจะมานะวิกาก็คือกันนี่มันยาวมันหลายเรื่องคืออย่างนี้ที่ว่าเป็นหยังจังอาฆาตมาเลยแม้กินจะมานิกาแม้เทวทัตแม้โกกาลิกะก็คือกันนี่มันยาวเกินเนาะถ้าเอาไปเทียบเอานิดๆหน่อยๆแล้วขึ้นชื่อว่าการกระทำคือว่า ถ้าบ่มีเหตุย่อมบ่มีผลนะ ทุกๆคนย่อมมีเหตุทั้งนั้นแหละ เกิดจากหยัง ใจเป็นผู้คิดผู้ปรุงผู้แต่งถ้าอยากหยุดผลของมันต้องหยุดเหตุให้มันได้ คือเฮาเห็นผู้หญิงนี่เฮาเอาซากศพไปใส่เบิดโตมันดูมันสิเป็นตาเอาอยู่บ่ เนี่ยจังบอกว่ามึงอมหยังไว้ เขาตอบบ่ได้ก็อมดูแม่นว่าล่ะ เพราะเฮามีอยู่แล้วนี่เรื่องนี้อสุภะ สุภะอสุภนิมิตที่เฮามันมีอยู่แล้วเป็นอุคคหนิมิตเฮานึกขึ้นมายังไดได้โลดเป็นคือของจริงนี่เด้เป็นซากผีอีหลีนี่ เขาย่างมาปุ๊บเอาไปสุบปั๊บมันสิเป็นตาเอาอยู่บ่ เฮาสิเฮ็ดได้แบบชำนาญเลยนี่ก็คือว่าเป็นหนังเน่า กับเป็นโครงกระดูกแต่เอาสองอย่างนี่ย่างมาสิเป็นตาเอาอยู่สิเป็นตามักอยู่บ่เนาะนี่แหละจังว่าการแก้ตัณหาราคะตัวนั้น ถ้า เฮามองเห็นโทษของมัน แม้นว่าเฮาสิบ่ขาดแต่ว่าเฮาเอาอสุภานิมิตตัวนั้น ไปสวมลงในร่างนั้นให้ร่างนั้นเป็นผี ระงับได้ข่มได้แม้นยังไม่ขาดถ้าจะขาดได้ต้องมองเห็นโทษเนี่ยเห็นโทษของมันในการเกิดใน ชาติต่อไปนะมันก็สั่นเข้าสั่นเข้าผู้ใดบ่อยากกลับมาเกิดอีกผู้นั้นก็อนาคามีเห็นบ่ล่ะเป็นผู้ไม่กลับมาเกิดอีกผู้นั้นต้องเบื่อหน่ายคลายกำหนัดจากความยินดีรักใคร่ในกาม นี่ตัวนี้แหละหนักกว่าหมู่สุดกิเลสตัวใดก็สร้างสู่ตัวนี้บ่ได้ไผก็ยอมรับเบิด ขนาดว่า ผู้คนบ่เคยมีเมียจักเที่ยบ่เคยนอนนำผู้หญิงจักเที่ย คือหลวงตานี่เนาะบ่เคยมีเด้เพิ่นเอิ้นหลวงตาหลวงตาก็เลยนั่นแหละโอ้ยตัวนี้มันเด่นที่สุดนี่สู้หงายหมาหงายหมาที่เพิ่นเว้าอ่ะ น้ำตาร่วงอันเดียวนี่แหละ อันว่าน้ำตาร่วงแพ้มึงหงายหมาหงายหมานี่ เพิ่นก็มีผู้สาวอยู่ดอกว่าแต่ว่าอย่างเพิ่นมีแต่ว่าบ่ได้เอากัน บ่ได้เอากันบ่ได้คือคนซุมื้อนี่เด้บ่ได้ไปลอยเอาแต่ป.6 เด้ ม.1 ม.2 ก็เป็นแล้วแต่กี้เขาเจ้า20 ปีบ่ได้จังว่าเป็นหนุ่มเป็นสาว เป็นคนซื่อ ลักษณะนั้นเพิ่นก็โตนี่ล่ะตัวเด่นที่สุดเลย ภพชาติเกิดขึ้นธรรมดาบ่ไล่มา27 ชาตินี่ก็หงายหมาแล้วเพิ่นว่าไล่ของเองนี่แหละกับนั่งผู้เพิ่นนั่นแหละ แพ้ตลอดแพ้ตลอดมองเห็นโทษบัดนี้เพิ่นจังมองเห็นโทษเพิ่นตัดด้วยการมองเห็นโทษลึกเข้าลึกเข้าบ่ยอมปล่อยเลยบัดนี้บ่ยอมปล่อยเอาคือล่ะจังชนะได้ เพิ่นได้อสุภะมาแล้วเพิ่นเห็นไผก็สร้างเพิ่นเอาสุขบ่ว่าผู้หญิงบ่ว่าผู้ชายมันเลยกลายเป็นว่าเอาข้างโครงกระดูกกันเลยเป็นหญิงก็ไม่มีชายก็ไม่มีเลยหญิงบ่มีชายบ่มีมีแต่โครงกระดูกผีอย่างเดียวแหละ นั่นแหละ ไอ้เรื่องจังซี่คอยจางคลายหายไปหายไปจนมาขัดเด็ดขาดที่มันไปสู่ได้อยู่วัดดอยนั่นแหละถ้ำเจดีย์นั่นแหละปัวประมาณนั้นนั่นป่งขึ้นที่เพิ่นว่าลอยขึ้นน่ะลอยอีหลีได้นั่นน่ะเฮาก็เบิ่งได้ ขอเบิ่ง โอ้ร่างกายลอยขึ้นซ้ำไปมาเพิ่นอัศจรรย์ อัศจรรย์ อันนี้เราเรื่องของเพิ่นแล้วเฮาก็เห็นเป็นภาพซื่อๆเฮาบ่ได้เห็นตัวจริงของเพิ่นเฮาบ่รู้แจ้งขนาดนั้นดอก มีแต่ว่าระลึกเบิ่งซื่อๆจังฮู้ได้อ๋อมันเป็นจังซี่นี่เองเท่านั้น ก็ได้แต่นำมาบอกเป็นคติตัวอย่างนั่นแหละ <coughs> วิธีแก้กาม ก็คือเอานี่แหละอสุภนิมิต ไปหาเบิ่งภาพในหนังสือก็ได้ตัวไม่มันติดตาผู้ใดอย่างมากก็เอาไปใส่ไว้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 มันสิเอาความงามมาจากไสเนาะ มันบ่คิดเด้คิดไปทางรังเกียจเนาะเป็นตาย้านเด้บัดนี้นั่น คิดไปทางความใคร่มันบ่มีดอก หูเป็นตาย้านปานนี้ไผสิเอา แล้วจังว่า คำถามแต่ละคำถามมันเป็นคำถามตื้นๆ สุดถามมึงอมยังไว้แล้วนี่จุลูจุลูมาแต่คือปูดแต่อีหามึงจังซี่บ่ได้รู้จักเด้ แถวก็คือกระดูกนั่นเองแม่นบ่
ครับ บ่ฮู้ว่าเป็นคำของพระพุทธเจ้าว่าที่ว่า ผัสสะที่รักซึ้งซึ้งใจที่สุดนี่ก็คือผัสสะระหว่างบุรุษกับสตรีนี่ มันแม่นบ่ครับ
แม่น ผัสสะตัวเดียวตัวนี้สร้างโลกทำให้สัตว์เสียไปมากที่สุดอะไรจะสู้รสแห่งกามไปได้นี่แม่น ผัสสะตัวนี้แหละ มันมีอยู่แล้วในหัวใจเฮาได้ที่จริงคำว่าผัสสะผัสสะหรือธรรมารมณ์มันมีอยู่แล้วแต่เพิ่นยกตัวนี้เด่นที่สุดเลย กามทั้งหลายทำให้สร้างโลกมันบ่ล่ะก็คือผัสสะลมณ์อันนึงเกิดจากกามารมณ์นี่สัมผัสระหว่างเพศเพิ่นแสดงธรรมเด้แต่ว่าแต่เฮาเอามาแสดง ได้คือกันแต่ว่ามันเป็นคำที่ว่าแม่นอยู่บ่พระเจ้าเว้าอยู่บ่หรือบ่อยากแสดงคือกัน ภิกษุก็ถามเจ้าสิเว้าหน่อยๆเด้อ ภิกษุผู้นั้นพระเจ้าข้านี่ การเสพกามทั้งหลายแหล่นี่มีที่สุดแห่งการมีที่ไหนที่สุดแห่งเพียงน้ำภิกษุเอ๋ยในระหว่างตรงนั้นน่ะเมื่อที่สุดเพียงน้ำแล้วระหว่างชั่วโมงนั่นๆน่ะที่พวกเธอเข้าใจว่ามีความสุขนั้นหลังจากนั้นพวกเธอมีความทุกข์ตลอดไปจริงหรือไม่ ทุกแบบไหนทุกหาอยู่หากินเลี้ยงกัน มีแต่อยากได้อยากดีมาเลี้ยงและบำรุงบำเรอซึ่งกาม และผลก็เกิดจากการมีลูกมีหลานแม่นบ่มีการแย่งชิงเนี่ยไล่ไปพุ่นเพิ่นละเอียดกว่านี้ผมบ่นำเว้าเพิ่นเว้ากว่านี้อีกในอภิธรรมเด้ออยากฮู้ตัวนี้ในอภิธรรม โอ้โหเพิ่นก็แสดงคือกันนี่หว่า <laughs> เป็นบ่อนของตาเพิ่นแสดง <laughs> ผีกับโพยมันไม่ได้กลัวกันนะนั่นเนี่ยมันต่อเข้ากันนะไม่เคยรู้เห็นเรื่องกันก็ตามนี่แม่นว่าเอาเจ้าบ่เคยเห็นผู้นั้นก็สร้างถ้าถึงจริตเจ้าของคืองามแต่โลดล่ะคิดว่า ปั๊บเข้าทันทีโลดมันหยังล่ะแต่ว่ามันประเด็นที่สุดนี่ เพิ่นจังว่าจังซี่อยู่นี่ฟังเราจะเทศเอาเรามาเทศแล้วเราจะเทศโลดหลวงตาเพิ่นก็เว้าเนี่ยเพิ่นก็เว้าอยู่หั่นแหละหลายกันอยู่ดอก แต่อันนั้นเพิ่นเว้า แต่จังว่า คำเว้าของพระเจ้าคำนี้เป็นจริง ที่สุด ของสัตว์โลกทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดมากที่สุดอยู่ในอารมณ์ความใคร่ความพอใจแห่งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์คือกามอารมณ์นี้เองเนี่ย ตัวนี้ความรักความอาลัยที่สุดสัตว์ทั้งหลายเฮ็ดดีเฮ็ดชั่วกระสร้างเพื่อกามนี่มากที่สุดนะบ่ เพื่อให้มีอำนาจหยังกระสร้างก็เพื่อที่ครอบครองอันนี้แหละ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์หยังกระสร้างในสมัยเก่าโบราณที่เฮาว่าเดี๋ยวกูเมียตอนนั้นตอนนั้นตอนกระโตใดเพื่อมีอำนาจเพื่อที่ได้ตัวนี้มากนี่มันก็แม่นอีกเบิด นั่นแหละเพิ่นจังหักออกมาเพิ่นไม่เห็นโทษตัวนี้แหละ คำว่ามารทั้งสามนางราคะนางตัณหาและนางอรตีก็มันไผล่ะนางราคะมันหยังความยินดีพอใจรักใคร่มากที่สุดกับเนื้อหนังอันนี้แหละเนาะ เนื้อหนังนี่แหละกามนี่แหละอารมณ์แห่งกามนี่แหละ นางราคะนะมาทางกันใด นางตัณหาคือความอยากนั่นร่วมกันนางอรตีคืออย่างความอิจฉาริษยาเกิดขึ้นนะครับว่านั่นนี่แล้วมันทั้งมีหรอกแน่สิไปขากันเพราะอิจฉาริษยานั่นเอง ลักษณะนั้น ฉะนั้นวิธีระงับบ่ถึงจะดับขาดแต่ว่าระงับดูเข้าดูเข้ามันก็เป็นเหตุ เมื่อเขามีสมาธิตั้งมั่นการพิจารณาถึงโทษแห่งกามทั้งหลายแหละย่อมเกิดขึ้นได้ จึงว่า สมถะก็คือตัวนี้คือวิธีระงับจิตไม่ให้คิดสมาธิตั้งมั่นดีแล้วจิตตั้งมั่นดีแล้วการพิจารณาโยนิโสมนสิการอย่างแยบคายคือการพิจารณาเอาซากอสุภะอสุภังเข้าไป เพิ่นบอกเลยจินตนาการเข้าไปสิมึงเห็นบ่เป็นบอกเนี่ยเพิ่นสิบอกเลย แบบจังซี่ โยนิโสมนสิการมันเป็นจังไดเนี่ย เฮาก็อ่านแต่ในหนังสือเฮาก็จะได้รู้ของจริงที่เพิ่นเฮ็ดมา มึงจินตนาการเห็นกระดูกเจ้าของเป็นบ่ อ๋อทันทีนะแต่จังซั่นนี่วิธีระงับ บ่แม่นขาด การระงับนั่นแหละเฮ็ดให้เฮามีสมาธิตั้งมั่นขึ้นการพิจารณาถึงโทษของมันทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินเกิดความเคยชินเห็นผู้ใดปั๊บก็ชินใส่โลดชินใส่ซากอสุภะนั่นแหละชินใส่นี่ปุ๊บ บันทางปัญญามันเดินของมันเลยโอ้ยกูเป็นโทษน้ำมันนี่แหละนี่ดูเขาเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลยเป็นดุจดังญาณคือรู้แล้วมันบัดเฮารู้แล้วเฮารู้ทันแล้วเฮาสิว่างหรือบ่ว่างไม่รู้ตัวนั้นต่างหาก นี่ว่างหรือบ่ว่างรู้อยู่แต่กูหังเห็ดเนาะ รู้ไปหมดเลยอดไม่ได้ก็เป็นเรื่องกันตัว นี่ตัวนี้ จึงทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินเมื่อมันชินเข่าชินเข่าชินเข่าไปทางว่าง
อุเบกขาที่สำคัญบ่ครับ
อุเบกขาคือปัญญาสังขารุเบกขาญาณ
อุเบกขาคือการปล่อยวางวางเฉยเห็นยังก็ซื่อๆ
อุเบกขาตัวเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอุเบกขาตัวนี้ยังไม่ประกอบไปด้วยปัญญาเพียงแต่ว่าบางอย่างเฮาบ่อาจสามารถที่สิกระทำได้ซอยได้ มันเหลือวิสัยเฮาเฮาต้องเลือกว่างหรือออกไป แต่ว่าสังขารุเปกขาญาณอันเป็นอุเบกขาที่ประกอบไปด้วยปัญญาตัวนี้ต่างหาก นะจึงเป็นปัญญาแท้ตัวนี้เด้อ
ครับผม
รู้ผิดรู้ถูกแม่นบ่ บ่แม่นว่าผิดกูก็ซอยถูกกูก็ซอยดิมันคนละเรื่องกันเด้ซอยโจรน่ะมันเป็นจังไดแต่ของก็ได้โทษนำกันเนาะ เป็นลักษณะนั้น เอาละเนาะพอละเนาะ
ครับผม
เอาสาธุ บ่มีผู้ใดถามเลยอยู่นี่มีปาก อมอยู่ว่าซื่อๆ